ดูหัวหน้าทีมเรา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเทสไทยพอเด็กไทยเทสดีรายการของเรานะคะ ก็จะเป็นรายการที่ตอบคำถามประลองปัญญาของรุ่นพี่คณะมนุษยศาสตร์นะคะ สาขาวิชาภาษาไทย เพื่อเฟ้นหารุ่นพี่ที่แข็งแกร่งที่สุดในสาขาวิชานี้ค่ะ
และพี่ๆจะมีใครกันบ้างไปชมกันเลย
ด่านที่หนึ่ง เงียบก่อนแม่กาฟักไข่ ด้วยกติกาจะมีแม่กาที่โดนปิดตาคอยคุ้มกันไข่ที่มีคำถามที่ทางทีมงานได้เตรียมไว้ โดยทั้งสองทีมต้องทำการใส่อุปกรณ์พิเศษ ที่มีเสียงดังบุกเข้าไปนำไข่ของแม่กาออกมา โดยไม่โดนแตะตัว แต่หากโดนแตะตัวก็จะโดนลดแต้ม
2 hours later.
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง ค่ะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าแต่ละทีมนะคะ ได้ไข่กี่ฟอง และพี่ๆจะตอบคำถามกันได้ไปคนละกี่ข้อไปดูกันเลยค่ะ ได้ไข่มา6นะคะ แล้วก็ได้คำถามมา1คำถามนะคะ
ทำไมเรียนภาษาไทยต้องเรียนภาษาบาลีสันสกฤตร่วมด้วยครับ
ใครจะตอบค่ะ
ครับเพราะว่าภาษาไทยได้รับอิทธิพลจากภาษาบาลีสันสกฤตมากที่สุดครับเพราะว่าเป็นผลมาจากอิทธิพลของพระพุทธศาสนา
พี่ๆได้ไข่กันกี่ฟองคะ
ได้เก้า
สีเก้า ยกตัวอย่างวรรณกรรมไทยสำหรับเด็กมา3เรื่อง ก็สำหรับเด็ก3เรื่องนะคะ เรื่องแรกค่ะพระอภัยมณี เรื่องที่2สังทองค่ะ เรื่องที่3เป็น จันทโครบค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
การเรียนภาษาไทยช่วยในการประกอบอาชีพการเป็นนักพูดหรือพิธีกรอย่างไร ก็ในการเรียนภาษาไทยของเรานะคะ ก็จะมีการ ในการใช้คำการพูดให้ถูกกาลเทศะการใช้คำที่ถูกแล้วว่า คือมันก็จะส่งผลถ้าเราเรียนภาษาไทยใช่ไหมคะเราก็จะแบบว่า เป็นนักพูดที่ดีได้ พูดได้ถูกต้อง แล้วก็พูดได้ถูกกาลเทศะสถานที่เวลาค่ะ
เป็นคำตอบที่ดีมากเลยค่ะ ก็ค่ะสีชมพูนำไปแล้ว1คะแนนนะคะ เพราะตอนนี้อยู่ที่2-1ค่ะเย้
ด่านที่ 2 เหยียบให้เรียบ กติกาคือให้ผู้เล่นฝั่งรับหนึ่งคนเป็นฝ่ายปกป้องลูกโป่งที่มีคำถามอยู่ภายในนั้น โดยให้ผู้เล่นฝ่ายบุก3คนบุกเข้าไปทำให้ลูกโป่งแตกก่อนที่จะโดนแตะตัว แต่หากโดนแตะตัวผู้เล่นฝ่ายบุกคนนั้นถือว่าแพ้ สลับกันเล่นจนครบ2ทีมและฝ่ายไหนที่ได้ตัวคำถามมากที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะ
มาดูคำถามแรกของทีมสีชมพูเลยนะคะ ว่าได้คำถามว่าอะไรไป
จงบอกสุภาษิตพร้อมความหมายมาสองสุภาษิตครับ อันแรกก็จะเป็นขี่ช้างจับตั๊กแตนครับ ก็จะเป็นการลงทุนใหญ่ๆ แต่ว่าได้ผลตอบแทนที่ไม่คุ้มค่าเท่าไหร่
น้ำขึ้นที่ปากน้ำขึ้นที่ปาก
ก็เมื่อมีโอกาสก็ให้รีบคว้ามันมาใช่ครับ
ค่ะ ต่อไป
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา แปลว่าอะไร ก็คือแปลว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองค่ะ
โอ้เก่งมากค่ะ ก็คือทีมสีชมพูนะคะได้ไป 2 คะแนนนะคะ ถ้าบวกกับเกมที่แล้วนะคะ ก็รวมเป็น4คะแนน ค่ะต่อไปไปดูทีมสีน้ำเงินกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ เป็นทีมของพี่ๆสีน้ำเงินนะคะ ที่ตอนเกมแรกนะคะ ได้ไปเพียงแค่1คะแนนค่ะมาดูกันว่าเกมที่2พี่เขาจะทำคะแนนได้เท่าไหร่ค่ะ
ระบบเสียงในภาษาไทยมีประโยชน์อย่างไรครับ
มีประโยชน์อย่างไรคะ
มีประโยชน์ก็คือเราสามารถศึกษาการออกเสียงในภาษาอื่นๆได้ด้วยครับ เพราะว่าภาษาอื่นก็มีระบบเสียงที่ก็ใกล้เคียงกับภาษาไทยบ้าง แต่ละคำอ่านเป็นคำภาษาสันสกฤตพร้อมแปลความหมายเลยครับ คำนี้อ่านว่าสุริยะนะครับ แปลว่าดวงอาทิตย์
ไปนะคะก็คือ
หงิมหงิมหยิบชิ้นปลามันสำนวนนี้มีความหมายว่าอย่างไรสำนวนนี้มีความหมายว่าคนที่ดูแบบ ติ๋มติ๋มดูแบบจ๊อกจ๋อยแต่ว่ามีความรู้ความคิดที่จะเลือกวิธีที่ชาญฉลาดในการทำอะไรสักอย่างครับ
เพิ่มไป 3 คะแนนนะคะ แล้วเกมที่เราได้ไป 1 ก็คือตอนนี้ได้มา 4 คะแนนค่ะ ก็คือตอนนี้คะแนนเสมอนะคะทุกคน ไปตัดสินที่เกมสุดท้ายนะคะ เกมที่ 3 ค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าทีมไหนจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดก็ไปดูกันเลยค่ะ ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ เป็นด่านที่ 3 นะคะ ที่จะตัดสินว่าทีมสีน้ำเงินและสีชมพูทีมไหนจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมนี้ค่ะ
ด่านที่ 3 มอนซ่อนระเบิด เกมเปิดแผ่นป้ายเพื่อตอบคำถาม โดยมีทั้งหมด 5 แผ่นป้าย 3 ใน 5 แผ่นป้ายจะมีระเบิดคำถามอยู่ โดยให้ผู้เล่นที่ถือแผ่นป้ายร้องเพลงมอญซ่อนผ้าเป็นจำนวน 2 รอบ และให้ผู้เล่นที่ถูกปิดตาทายว่าระเบิดอยู่ที่ไหน
ที่เปิดตาขึ้นมาค่ะ แล้วก็หันหน้ามาค่ะ
เพราะว่าคิดว่า ภายในที่พวกเราถือกันอยู่อันไหนมีระเบิด คิดว่าหนูมีระเบิดใช่ไหมคะคิดดีๆคิดดีอันนี้คือยืนยันคำตอบนะคะ ไม่มี
มีโอกาสอีกสองรอบ
ต่อไป ได้เลยนะคะ ได้เลยนะคะพี่ตุ๊ก
3 2 1
ไม่มีค่ะต่อไปครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ สอง ถูกต้องโอเคค่ะไปตอบคำถามตอนนี้ไปตอบคำถาม
ค่ะ ก็มาดูนะคะว่าพี่ๆเนี่ยจะได้คำถามว่าอะไรกันค่ะ
ก็คำถามนะคะ จงรีวิววิชาของสาขาภาษาไทยที่ชอบภายใน 30 วิ วิชาที่ชอบนะคะ ก็เป็นวิชาคติชนค่ะ ซึ่งวิชานี้นะคะจะเป็นการเรียนรู้กับคติของชาวบ้านตั้งแต่วัตถุความเชื่อประเพณีพิธีกรรมนะคะ ซึ่งวิชานี้เนี่ยถ้าเราได้ไปเรียนจริงๆอ่ะเราจะได้รู้ว่าเอ้ยแต่ละชุมชนเนี่ยมีความเป็นอยู่ยังไงความเป็นมายังไง แล้วก็ในชุมชนนั้นเขามีความเชื่อพิธีกรรมแล้วก็วิถีชีวิตยังไง ซึ่งมันก็มีประโยชน์กับเรามากๆค่ะ
ครับต่อไปก็จะเป็นวรรณกรรมในสื่อออนไลน์นะครับ ก็เทอมนี้ก็เพิ่งได้เรียนเลยก็จะพูดถึง วรรณกรรมที่ปรากฏในสื่อออนไลน์นะครับ ที่ก็สื่อออนไลน์เนี่ยจะเป็นสื่อประเภทใหม่ที่เพิ่งเกิดมาเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วอาจจะประมาณย้อนหลัง10 ปีอะไรประมาณนี้ก็ในสื่อเนี่ยก็จะถ่ายทอดถึงความรู้ต่างๆ ที่มันแทรกเข้ามาในวรรณกรรม ก็มันไม่ได้จะเป็นแค่วรรณกรรมจะมีแค่ในหนังสือหรืออะไรก็ในยุคสมัยนี้ก็ในเว็บตูนหรือว่าในสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็มีวรรณกรรมให้เราได้อ่านแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นมากๆนั่นเองครับผม
อ่า มาฟังพี่คนที่สามกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับพี่นะคะพี่จะเลือกเป็นการวิชาการเขียนสารคดีค่ะ เพราะว่าในสิ่งที่เราเรียนนะคะ ก็คือเขาจะสอนในการเขียนสารคดีในประเภทต่างๆค่ะแล้วเราก็สามารถนำไปต่อยอดอาชีพในอนาคตของเราได้ค่ะ
อ่า
ไปทีมที่สองกันเลยค่ะ
เอ๊ะ
เปิดตาได้เลยค่ะ พี่คิดว่าใครมีระเบิดค่ะ แน่ใจนะแน่ใจนะคะว่า แค่คำตอบได้นะ เหลือสองนะคะ ยืนยันไหมคะ
ยืนยันครับ
โอเคค่ะ ยืนยันไหมคะ โอกาสเดียวตอนนี้คือแพ้และเสมอเท่านั้นนะคะไม่มีโอกาสชนะ ความหวังที่มั่นใจไหมคะ มั่นใจนะคะ ค่ะแล้วนี่นะคะจะเป็นคำถามที่เหลืออยู่นะคะ ที่ไม่มีใครเลือกเลย เราก็เลยจะมาเป็นรอบโบนัสนะคะ ให้กับทีมที่สามารถตอบได้ก่อนนะคะ ค่ะมาดูคำถามแรกกันเลยค่ะพี่ๆพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วค่ะคำถามแรกนะคะ การกล่าวสุนทรพจน์ที่ดีควรเป็นแบบใด
ให้พี่มดก่อนค่ะ
ค่ะก็การกล่าวสุนทรพจน์ที่ดีนะคะหนึ่งเราต้องเลือกเรื่องที่จับใจผู้ฟังแล้วก็เรื่องที่คนฟังเข้าใจง่ายสองเวลาเราพูดเราต้องมีน้ำเสียงที่ชัดเจน แล้วก็เราควรมีตัวอย่างยกขึ้นมาเพื่อให้ข้อมูลมีความน่าเชื่อถือแล้วก็สุดท้ายค่ะเราก็ควรรักษาเวลาในการพูดเพื่อให้ไม่เกิดปัญหาด้วยค่ะ
ว้าวเป็นคำถามสุดท้ายนะคะ ของคุณวุ้นค่ะ
คำถามสุดท้ายค่ะ หลักการเขียนสารคดีที่ดีควรเป็นแบบใดถ้าพร้อมแล้ว3 2พี่มดได้อยู่แล้วนะคะ
มันจะรู้สึก
ก็หลักการเขียนสารคดีที่ดีนะคะหนึ่งเลยสารคดีเนี่ยเราต้อง เขียนก็คือเราต้องเลือกเรื่องที่มีเป็นข้อเท็จจริง แล้วก็เป็นประโยชน์แก่ผู้อ่าน ให้ข้อคิดให้ความรู้ให้ประโยชน์ แล้วก็ควรมีความเพลิดเพลินให้ผู้อ่านเพลิดเพลินด้วย แล้วก็การเขียนสารคดีที่ดีนะคะ ผู้อ่านเนี่ยต้อง ใช้เวลาในการอ่านไม่เกิน15 นาทีค่ะ
ผู้ที่ชนะนะคะในรายการนี้ รายการเทสไทยนั่นก็คือทีม สีชมพูนั่นเอง
6-4นะคะ
ก็คนแพ้ก็ไม่เป็นไรดูแลตัวเอง แล้วก็สำหรับน้องๆที่สนใจสาขาวิชาของเรานะครับ ก็ลองเข้ามาปรึกษาแล้วก็ลองถามพี่ๆก่อนได้นะครับว่าสาขาวิชาเราเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคน เข้ามหาลัยที่ชอบแล้วก็คณะที่ใช่นะครับขอบคุณครับ
นั่นแหละครับการแข่งขันก็มีทั้งแพ้ชนะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือได้มาทำกิจกรรมกับเพื่อนที่แบบบางทีเราอาจจะไม่ได้ค่อยมีเวลาทำกิจกรรม
ข้อมูลหลักอะไรไว้บ้างไหมคะเกี่ยวกับสาขาที่เรียน
ครับก็สำหรับ หลักสูตรเอกไทยมนุษย์มบูนะครับก็เปิดทั้งรอบ port รอบโควต้าแล้วก็รอบ admission นะครับก็สามารถ ได้ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลานี้นะครับเพราะว่าเราจะเปิดช่วงตั้งแต่รอบ port เป็นต้นมาเลยนะครับน้องๆที่มีความสามารถสนใจก็สามารถมาเรียนเป็นครอบครัวเดียวกันกับมาสายไทยกับเรานะครับ
ขออัญเชิญมงกุฎนะคะที่จะสนับสนุนนะคะ อุ๊ย สมาชิกทีมค่ะ เยอะๆเยอะๆ ต่อไปนะคะมีการมอบรางวัลให้ผู้ชนะแล้วต่อไปผู้แพ้ก็ต้องโดนลงโทษถูกไหมคะขอบคุณลงโทษหน่อยค่ะ
เก่งจังเลยครับ
นี่นะคะเป็นบทลงโทษนะคะที่ของทีมผู้แพ้จะโดนนะคะและเราจะไม่ทำเองนะคะเราจะให้
แย่ครับ ไม่ต้องมีนะ ได้ตอนนี้
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ที่รายการ